สวัสดีครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับผม มื้อนี้มา เลาะ ป่าหน่อไม้ครับ ว่ามาหาหน่อไม้ต้มว่าซั่นครับผมสิเป็นหน่อเต่าหรือ ไอเป็นหน่อแบบเป็นหน่อแบบขึ้นสูงขึ้นเหี่ยวหรือว่าหน่อนางดินนะครับมื้อนี้คันพ้อแบบใดก็เอาหมดครับผมเพราะว่า พี่น้องเพิ่น อุดหนุนบ่าวบอยนะครับผม หน่อต้มแบบปอกต้มหน่อเตาหน่อตำสินะครับเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มักหลายนะครับผมก็เลยมาเลาะเบิงนะครับผมมื้อนี้สีโศกสีมันสีได้หน่อไม้หน่องามๆพี่น้องรับชมกันบ่ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี่ด้วยครับผมเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ มอพอหนึ่งเหี่ยวแลกแฮกสมานครับ พี่น้อง ไปต้มครับ ไปต้มไปต้ม เตาที่สองครับ เตาสมิต้มพอดีเลยครับผมพี่น้อง พอดี ต้มเลยครับ โอ้ พอดีต้มแซ่บครับสมิครับผม โอ้นอนหนึ่งถังในครับพี่น้อง ต้มพอดีครับ หาหรือยัง มองไม่เห็นครับคาตอตอไผ่ อู้งามงามงามพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ครับ ซ้ำนอเมื่อกี้เลยครับผม มาแล้วมาแล้ว เท่าหนอเมื่อกี้เลยครับหนอต้มงามๆครับผม อู้มีแต่หนอ พอดีต้มครับพี่น้อง แต่มันจะเอาได้ไหมหน่อนี้ หน่อนี้จะได้ไหมเอ่ย อึ๊บ ออกได้บ่น้อบาด ออกได้หักแล้วแต่มันจะ ออกได้ไหม มาแล้ว หนูนางเกี้ยวมาแล้วจ้า เฮ้ มาแล้วมาแล้วครับโอ้โห อ้วนๆครับผม นอนนึงครับ โอ้นอนงามนี่จะนอนก็ซ้ำๆกันเลยพี่น้อง อืม ด่าขาวๆครับ นะครับ นอนหนึ่งอยู่ลึกมาก มาแล้ว โอ้ โอ้ นี่โอ้คือเสียวเด็กน้อง โอ้ยหองามอยู่ครับผม ขาดต่อจ่อยไหมพี่น้อง ได้ซับนี่ครับ หนึ่งสอง ได้ซ้ำนี้ได้ซ้ำนี้ครับ โอ้ ครับมาแล้ว สวยงามตามท้องลายอีกแล้วครับท่าน <laughs> โชคมันโชคมันแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันอีกครับ อืมจะรอ จะรอปอกต้มสวยๆเลยครับผมพี่น้องมึงไง คุณบ่เขาทรงนี่บ่พี่น้องหนึ่งสอง หองามดีครับ เฮ็ดน้ำมันสมกับงามครับนี่ ครับผมพี่น้องครับ สามเตาครับ สามเตาท่วมเลยครับ ครับ ต้มแซ่บ ซ้ำนี่พี่น้อง เต่าเท่านี้ต้มอร่อยมากๆ พี่น้องเพิ่นอยากได้ต้มนอตำแบบนี้ครับผมส่งให้พี่น้องเพิ่นครับ ไปต้มจิ้มแจ่ว มาแล้วครับ สามอันครับผม จุ่มยังคือยังน้อยอยู่ครับผม อีกหนึ่งอันครับ ครับ เตานี่สิ ใหญ่บ่พี่น้อง คือบ่ใหญ่ หรือบ่ใหญ่ค่าต่อ ค่าต่อ ค่าต่อทั้งสองเตาเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ก่อนให้เป็นใหญ่กว่านี้ก่อนครับผม ครับผมพี่น้องครับอีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้ โผล่โผล่ ออกจากโก ว้าว อุ้ยแบบงามพี่น้องครับ อุ้ย แบบสวยแบบสวย สวยงามสวยงาม อุ้ย ยังงามเลยพี่น้อง เห็นไหมครับผม นางดินก็ว่าได้ครับ อีกหน่อนึงครับผม งามอยู่ครับงามอยู่งามอยู่พี่น้อง ครับ สวยงามอยู่ครับผม เออข้างในครับผมพี่น้องครับ ในกอครับ ในกอมีดีมีหน่อไม้ เอา อะปุชอะปุชอะปุช พาด หอบักไงพี่น้องบักไง หอบักไงก็ต้องบักไง มาแล้วครับมาแล้ว บาทเดียวเลยครับบาทเดียว คนบ่เห็นครับมันในหลาย มาแล้วครับ กว่าจะออกไล่ พอแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย พูนครับผมพี่น้องอีกรอบนึงครับ ข้างในครับ นี่แต่ป้ายเกเร อันนี้ สุดเสียมเลยเด้ครับผมพี่น้องนี่เดฟเข้าไป เดฟเข้าไปสุดเสียมเลย หนึ่งสอง บ่เห็นหอดหมองสิเอา สับไปโหลดพี่น้อง แต่ว่าขาดแล้วอ่ะพี่น้องขาดแล้วครับ โอ้ มันไงซ้ำกันเลยพี่น้อง ไป เพราะเราคู่กัน เหมือนกับหน่อสองนอนี่ครับ อันนี้นอแรกครับ อันนี้นอสองครับผม เฮ้ยแบบสวยครับนี่นอแรกนี่นอสองครับ นอเดียวคันได้แกงกับแกงได้หม้อหนึ่งได้ถ้วยหนึ่งบักง่ายครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม อู้นอนี่ นอนี่นอนี่นอนี่ นอนี่สิเอาทางไหนเนาะบัดนี้ จะเป็นนอแบบไหนครับผมพี่น้อง จะเอาไปพอต้มได้ไหมไปดูน้ำกันครับ โอ้งามอยู่งามอยู่ครับ งามอยู่งามอยู่ อึ๊บ อึ๊บ อืม อุ้ย ขาวจั๊ว นางพระดินครับผม นางพระดินสวยๆครับ น้องครับ น้องงามๆครับ ขาวขาว อีกครับโอ้นั่นเตา ปื๊ดพี่น้องเห็นหน่อไม้สองหน่อนี่เฮี้ยงกันบ่ครับ หน่อหนึ่งหน่อบักง่ายครับ นี่ครับผมพี่น้องหน่อนี่หน่อบักง่ายครับนี่ อันนี้หน่อหน่อต้มหน่อต้ม หน่อต้มสวยๆครับ โอ้ สมุดเอาได้ สมุดเอาได้ ก็น้อง ลกมากลกมากลกไม้ โอ้ เดี๋ยวพูดเอานอนก่อนครับผมพี่น้องก่อนสิไปหาวิธีเอา เอานออีกนอนหนึ่งครับ เดี๋ยวเอานอนนี้ก่อนครับผมพี่น้องครับ นี่ ต้มสวยๆครับ มาแล้ว มาแล้วมาด้วยความมั่นใจ อีกหน่อหนึ่งปลายเพิ่นยังจะก็หน่อยๆครับผม ยังบ่เป็นตะเอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้นำกันครับ พี่ๆนั่นแหละเพิ่นสั่งหน่อต้มหน่อตำ น้ำบ่าวบอยครับสองโล ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม พอได้ค่าน้ำมันน้ำมัน มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง รับชมกันครับ อุ้ย งามๆครับผมพี่น้องนะ ต้มกับบ่แม่นอันนี้เด้อครับผมพี่น้องต้มหน่อต้มแบบสวยเลย แต่ครับเพิ่นเอาแบบปอกครับเพิ่นเอาปอกต้ม นั่นคือสั่งจากบ่าวบอยไปกินแล้วครับ รอบหนึ่งว่ามันแซ่บดีเพิ่นว่า หาอีกแน่ว่าซั่นครับก็เลยได้หาให้ เอื้อยเพิ่นครับผม เอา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  อุ้ยมาบ่ลงก่อนพี่น้อง เอา ให้เข้าไปในบัดนี้ เดี๋ยวบอยขอตัวเอานอนนี่ก่อนนะครับ นอนหันได้มาแบบทุลักทุเลหลายพี่น้อง <laughs> หมุนเข้าไปเอา พอที่ได้ครับ อ๋อนี่ครับ นอตำนอตำ นอตำตำนอ หนึ่งสอง โอ้ ทรงพัดหนามเยอะมาก อืม มีแต่เงาใหญ่ๆครับ เงาใหญ่ๆอ้วนๆนะครับ นะครับผมพี่น้อง บอกว่าผมไม่ได้นอหน่อยเด้อครับผม พอดีกินเลยครับกัดสามเทือ <laughs> กัดใหญ่ๆตาเหลือกๆเลยครับผมพี่น้อง โอ้ยครับผม นอหนึ่งครับ นอหนึ่งอีกนอหนึ่ง โอ้ยเตานี่ทำไมใหญ่เถอะพี่น้องมันเป็นเตาแล้วนี่ จะเป็นนอแล้วครับ หนึ่งสอง โอ้ ไม่ถนัดเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้ยได้อะไรสิ่งที่ได้ก็คือ หัวหมักอ้อ มาแล้วครับของแท้มาแล้วครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม รอนี่ครับ เอาออกไปทางนู้นก็ได้ครับ ค่อยไปเอา เดี๋ยวมันจะออกไหม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วจ้า นู่นครับ อีกหนึ่งอันครับ ปึ๊บ อืม อุ้ย นี่ งามงามครับ ทำเป็นหน่อต้มอร่อยอร่อยครับ กินกับเจียวกะปิ ข้างในก็มีอีกครับผมพี่น้อง ข้างในสวยๆ ข้างในก็ ท้องอันงามๆครับผมพี่น้อง ที่ใดบ่ครับนี่ อืมขาดแล้ว อุ้ยเด็ดมาหน่อแรกครับหน่อสองก็ไม่รู้ว่าจะตามมาหรือเปล่า ใกล้หรือยังหอดแล้ววะพี่น้องหอดแล้วไป อึ๊บโอ้ย มาแล้วมาแล้วจ้าปาด อุ้ยเงาเขตเลียด เงาเขตเลียดเลย โอ้ยอีกครับนอนหนึ่งครับ อาจสิมัวมัวนี่เด้อครับผมพี่พี่น้องครับเพราะว่า มันตั้งกล้องใส่มันมืดมืดนะครับผมพี่น้อง อึ๊บ ต้องเอาต่อออกก่อนครับ อ๋อนี่ต้องเอาต่อออกต่อออกก่อน เอาต่อออกก่อน เอออุ้ย ไม่ดีตาตับหลบ ตายใจ อุ้ยอยากให้พี่น้องว่า เบื้องข้างหลังสภาพนี่พี่น้อง หนึ่งสอง น่าจะหักแล้วครับผม พอสิหักเอาครับเดมือไปหักเอารถครับ เอาหญ้าครับผมนี่ อึ๊บอึ๊บ หดไปหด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  โอ้ยโอ้ย โอ้มาแล้วครับหน่อใหญ่ขึ้นกันครับ อันนี้หน่อไม้เปครับ หน่อไม้ช้างเหยียบครับหน่อไม้ตัวนี้ โอ้ย ใต้ใต้ อ่า อ่า อึ๊บ มาแล้วครับหนึ่งเตาครับ เออโอ้ย น้อง พี่น้องเพิ่นก็เอานอนอกๆไปหมดก่อนบ่าวบอย เพิ่นก็จองแต่นอนในในให้บ่าวบอย เอาแต่นอยากๆมาให้บ่าวบอยเอา นะสเตลเทีย โอ้ยพี่น้อง หนึ่งสอง เชิบ อุ้ย <laughs> พอดีพอดีครับ มันพอดีมองนี่มันจะไปพอดีมองได้ อีเมตูเอ้ย นะครับ ครับผม ทำไมคุณไม่โฟอ่ะ <laughs> ไล่ทำถ่ายอยู่หน้าจอ หนึ่งสอง อุ้ย ยังงามพี่น้องครับ สวยสวย นะครับ งามแต่งามว่า งามจนย้อย ปีดปีดปีดนั่นนี่ ขึ้นเยยฝ่าถาดินแท้ ครับ เปิดพออีกนอนหนึ่งแล้วครับ งามงามครับ โอ้ หน่อเหี่ยวเหี่ยว อันนี้หน่อนางดิน หน่อนางดิน หน่อนางลิง เต่าน้อยๆอ่อนๆ โอ้ยมืดหลายจนได้เปิดแฟลชเอาพี่น้อง จงอะไรเปิดแฟลช เปิดเอาครับมันมืดครับผมถ้ามีเอียงเหลี่ยมๆข้างใน เฮ้ ทองคำ ทองคำก่อน หนึ่งสอง อึ๊บ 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 โอ้ยอยากเตะ มาแล้วครับมาแล้ว ลึกลึกลึก ไม่ใช่หน่อไม้อยู่ลึกๆนะครับผม บอกบ่าวบอยครับหายใจลึกๆครับผม <laughs> อะปาดอะปืดอะเป็ด อะปืดอะเป็ดอะปาด ปืดอะเป็ดอะปาด ปืดเป็ดปาด อืม สับนี้เลยครับผมอันนี้เป็นขอเพิ่นเหรอครับ เพิ่นขึ้นมาดินบ่ถมปันไดครับผมได้ได้นอซ้ำนี้ครับ หนึ่งสอง นี่อุ้ยนั่งเกี้ยวมาแบบสวย องค์หญิงเสด็จแล้ว องค์หญิงหนีห่าว <laughs> ผลครับอีกนอหนึ่งครับผมพูน หนึ่งสอง นอนหัน หนาได้เงี้ยงลงมานะครับนี่ซับหยากแนวนี้ครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ขนาดเดี๋ยวนี้เกี่ยวเพิ่นก็ยังนอนมากครับผมพี่น้องนอนนี่ <laughs> อันนี้คือองค์หญิงผู้อาภัพครับ เพิ่นลีครับผม เพิ่นไปให้ออกสังคมครับเพิ่นก็เลยลีในดินนี่พี่น้อง ลีอยู่ในเฮือนะ องค์หญิงกำมะลอครับคนนี้ <laughs> หนึ่งสอง เซิร์ฟอุ้ย สุดยอดครับ สามพระนางครับ สามพระนางสามพระนางงามๆเหลือหลายอันอยู่เลยครับผมพี่น้องแต่ว่าเป็นเตาน้อยๆครับกะสิยังบ่ทันได้เอาครับผม อันนี้ก็เป็นองค์หญิงอาภัพครับ องค์หญิงซับงับ กับผู้มากวนกะเจ้าชายซุบงุบ <laughs> มาพอกัน จะเป็นคือกันครับผมกับผู้ขุด <laughs> ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานของเช้ามื้อนี้ครับบรรยากาศครึ้มๆแบบฝนสิตกครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอยมาผู้เดียวนะครับผมกะโศกหมานอยู่ครับผมพี่น้องครับ โกทำไมเพิ่นกะหาไปนำนะครับผมพี่น้องครับกะ เฮากะอาศัยนอเลิกๆเอาครับผมพี่น้องครับเพราะว่านอนอกนอนะเพิ่นกะหานะครับ มือนี่ก็ได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ได้หน่อไม้งามๆครับเฮ็ดหน่อไม้ต้ม นะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานเด้อครับผมพี่ฮอดินถิ่นอีสานสามีอีสานพรบตัวอีสานบ้านเฮาครับ นี่ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกะขอไว้ส่ำนี้สักก่อนครับก็อย่าไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เป็น ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสู่กูสุขคนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับสวัสดีครับ ไปครับผมพี่น้อง กลับบ้านกลับบ้านแล้ว เกือบลืมครับผมพี่น้อง เกียบลืมแล้วครับ เกียบได้หลบมาใหม่ อึ๊บ โอ้ย ครับผมพี่น้อง กลับบ้านน้ำกันครับแม่ๆครับ โอ้ยังไปสักพอเห็ดเผิงท่ามเห็ดเพอเวอร์อยู่เนาะพี่น้อง อึ๊บ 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 เอออุ้ย น้ำเกาะหลัง อึ๊บ ไปแล้วครับไปแล้ว พอกันไหมคลิปหน้าครับผม